ก็ สวัสดีสุดหล่อทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ ครับผมเราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาทำการ เอาเจ้าตัวของเซลลี่นะครับ กระต่ายนาฬิกาปู่นะครับผมไปเล่นในโหมด rank นะครับ ในโหมด PVP นะครับผมก็คือลีกเพชร1นะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเพชร1เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบว่าตัวตึงๆนะครับ อย่างเช่นบาวล็อกส์นะครับผมเจสสิก้าแสงนะครับอะไรแบบนี้พวกแบบแสงตึงๆแบบแรงๆนะครับหนอนแสงอะไรอย่างนี้นะครับผม ว่าจะมาดูซิว่าเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยของเรานะครับ จะสามารถทนทานบึกบึน ยืนอยู่ในสนามรบได้นานแค่ไหนนะครับผมก็คือเกียร์ผมก็เป็นเกียร์แบบว่ามาตรฐานกลางๆนะครับผมไม่ได้ตึงมากนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้แย่มากหรือเปล่าวะ ก็เป็นเกียร์แบบว่าสาย buff นะครับผมประมาณนั้นนะที่แบบว่าทุกคนหากันได้ ในตอนนี้นะครับผม โอเคก็ ไปเราจะไปลองจัดกันเลยนะครับผมเอ้ยลืมบอกไปว่าความสามารถในมันเนี่ยอะไรบ้างนะครับผมไปเราจะไปจัดกันหนึ่งดอก มาที่ความสามารถแรกก็คือเมลี่แอนนะครับก็จะเป็นแบบว่า skill buff นะครับผมก็คือสร้างโล่นะครับผมบวกพลังชีวิตนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมก็คือวิ่งไวนั่นเองนะครับ skill ที่2นะครับจะเป็น skill โจมตีนะครับผม skill นี้ผมว่าดีนะครับดีทุกอย่างนะครับยกเว้นนะครับ คือไม่ทะลุอมตะนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ทะลุอมตะเนี่ย ความเก่งของ skill มันก็จะลดมาแบบว่าครึ่งหนึ่งเลยนะแบบว่าแบบ ทะลุอมตะเนี่ยมีโอกาสก็โดนยากอยู่แล้วนะพอไม่มีทะลุอมตะเข้าไปอีกเนี่ยก็โดนยากเข้าไปอีกนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ความสามารถเพิ่มเติมของไฮเปอร์ก็จะเป็น ปล่อยตัวเหนืดนะครับผมก็ใครมีทีมตัวเหนืดก็เล่นได้นะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ะ ต่อต้านเปลี่ยนสภาพเหรอ น่าจะ ต่อต้านการอะไรหรือเปล่าวะการแบบโดน เปลี่ยนร่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปจัดใน PVP สักตาสองตากันนะครับว่า มันจะยืนแบบวัดกับพวกเจสสิก้าแสงบาวล็อกได้หรือเปล่านะครับ มาทีมแรกเลย โอ้โหทีมนี้ไม่มีเจสสิก้าแสงนะครับ แต่ว่าเจอบากิ เอมิเลียนะตัวตึงแบบว่า ธาตุไม้ธาตุน้ำเลยครับผมเอ้ยธาตุไม้ธาตุไฟนะโอเคไปจัดกันเลยหนึ่งดอกนะครับ โอ้โห น่าจะแบบว่าเอาเรื่องอยู่นะตัวมันอ่ะมาดูครับ buff ปุ๊บเป็นไงวิ่งอุ้ย buff ขึ้นไวมากนะครับแล้วก็วิ่ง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 นำหน้าไปเลยนะ ข้อเสียของการวิ่งนำหน้าไปนะครับก็คือจะทำให้ศัตรูกองกันอยู่ที่เดียวกันนะครับมันจะทำให้แบบว่า buff ดีๆนะเห็นปะ เริ่มกองแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจะยังไม่กดอมตะนะครับเอ้ยเราจะยังไม่กดแข็ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่า save item นิดนึง เราจะกดในช็อตสำคัญสำคัญจริงนะ เห็นมันยืนอยู่ปะเอ้ยมันยืนอยู่นะครับด้านหน้าเนี่ย มันก็เอาเรื่องอยู่เด้อ หลบ skill ที่ผมใส่ให้ประมาณ40เปอร์เองครับโอ้โห ถ้ามันยืนได้แบบ จัดๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ โอ้หายไปแล้วเอ้ยมีอยู่มีอยู่ โอ้ย ตัว stun ยิกๆครับฝั่งนั้นไม่รู้ stun ตัวอะไรนะผมทีมผม stun เยอะอยู่นะครับ เนี่ย stun หน้าเบ้เลยทีเดียวเชียวโอ้โหสุดจัด สุดจัดเคนายอ๋อไม่ใช่ละ โอ้โหเหี้ยลั่นลูกไฟไปครับ ขอโทษน้อง EQ ด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้ตั้งใจจะตีนะครับแต่ว่าก็คือมันจำเป็นต้องอยู่รอดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค อันนี้จะเลิกป้อมคารถเพราะอะไรเนี่ยโดนเอเลนเหรอ นะ เอเลนผ่านเดินไปมาก็ตึงนะเห็นปะ มึงอึดเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงก็คือแร่นะครับใช้เยอะขึ้น200กว่านะครับ200แร่นะ เอ้ยมันก็ได้อยู่นะแต่ว่ายังไม่เจออันนั้นไง บาล็อกไงมาบาล็อกมาแล้วเนี่ยนาฬิกาปั้นแม็กด้วยครับฝั่งเขา เชี่ยตึงว่ะ ไปเจอบาล็อกแล้วไปจัดเลย มาดูดิว่านาฬิกาของเขากับของเราใครจะตึงกว่านะครับ9ดาวกับ ฮันไฮเปอร์140 ใครจะตึงกว่า โอ้โหลูเดียส ยิงมาไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้นะ ไหนว่านาฬิกาของเราอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อโดนเอเลนขวัดขวางอยู่ครับโดนเอเลนป่วนอยู่แล้วตอนนี้ เอาไงโอ้ดูลำนั้นเย้ายวนนะครับไอตัวนาฬิกาเขา เอาไงครับตรงนี้ บอลล็อกซึบซึบซึบ เราจะไม่กดเราจะไม่แข่งใจกดไอเทมนะ โอเคโอ้โหหายเลยครับ <gasps> หายเลยนาฬิกาโดนน้ำแข็งที่หายเลยว่ะ ธรรมดาเลือดมันน้อยไง โอ้โห มันก็ถือว่า ถ้าปั้นแม็กมันก็อาจจะใช้ได้อยู่นะระดับหนึ่งแต่ดูฝั่งตรงข้ามแบบ ตัวมันก็ กลางๆอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งมันก็ไม่ได้เก่งมากนะไม่ถึงกับโหดมากแต่ก็พอใช้ได้ครับสำหรับคนที่ ไม่มีตัวใช้จริงๆนะครับผมแต่ผมว่านะแล้วลีกแบบพวก Diamond 3อะไรขึ้นอย่าง Diamond 3ลงไปเนี่ยเล่นได้ง่ายมากนะครับมีตัวนี้ถือว่าดีเลยแหละนะครับเอาคนเอามาใช้เลยนะถ้าแบบใครไม่ค่อยมีตัวนะครับ โอเค แต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ จะกด auto ไปเลยแล้วกันนะ ตอนยิงๆอ่ะโอ้โห ไม่รู้โดนตัวอะไรอาจจะเป็นตัวของฮานุมูนาฬิกาก็ได้นะครับเอ้ยซารีนาฬิกานะ ดูดิ ดูดิ โอ้โหโอ้โหอู้จ่อยากอยู่นะเนี่ยถึกอยู่นะ ดูดิ ฟังเขาอะ ยืนเอาเรื่องอยู่เหรอนาฬิกาดูดิโอ้โห แต่เราอาศัยลำน้ำยั่วๆเนี่ยเอามาเป็นพวก เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวขอไปดูเกียร์เขานิดนึงนะว่า เกียร์เขาถึงหรือเปล่านะครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเอามาเล่นนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งปะใช่ปะ หรือเปล่าอุ้ยเขาใส่เกียร์แน่นอยู่นะเนี่ยโอ้โหดูดิ อุ้ย แน่นแน่นเวอร์อะ โอ้โหพลังชีวิตสอง ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะครับ บวกตรงนี้อีกตรงนี้ไม่มีพลังชีวิต นะฮะ พลังชีวิต3ตำแหน่งด้วยนะครับผมร่าง9ดาว โอ้โหผมว่า สำหรับผมนะผมว่าปั้นตัวอื่นดีกว่าว่ะ ความรู้สึกนะครับส่วนตัวนะครับมันไม่มีทะลุอมตะไง ถ้ามีทะลุอมตะเนี่ยมันก็น่าปั้นอยู่เด้อแต่นี้มันไม่มีครับโอ้โห ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการ เอาเจ้าตัวของมูนอริกานะไปเล่น ในลีกเพชรนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ